ครับท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลในการขอบคุณท่านนายกที่มาผมไม่แน่ใจว่ามันคือการชี้แจงหรือเปล่านะครับหรือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการมาขอกู้เงินหรือเปล่าแต่ผมค่อนข้างแน่ใจนะครับว่าเพราะว่าตอนเด็กๆผมก็เคยเจอมาเหมือนกันครับว่ามันเป็นเหมือนการมาไถ่ตังสภามากกว่านะครับ เกรี้ยวกราดดุดันเหลือเกินนะฮะก็ยังไงก็ขอบคุณที่ท่านมานะครับท่านอาจจะอารมณ์เสียเป็นสไตล์ท่านก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านประธานครับวันนี้นะครับผมขออภิปรายเกี่ยวกับเงินกู้ 500,000 ล้านนะครับ แล้ววันนี้ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ จะได้ใช้คำว่าพ่อแม่พี่น้องอย่างเต็มปากนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องที่ผมจะพูดถึงเนี้ยคือ ผู้ประกอบการธุรกิจบริการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านนวดสปาคลินิกเสริมความงามร้านอาหารผับบาร์ธุรกิจกลางคืนรวมถึงคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนี้เช่นเด็กเสิร์ฟนักดนตรีนักแสดงโชว์รวมไปถึงคนขับแท็กซี่หรือไม่ว่าจะเป็น คนที่ขายไก่ทอดอยู่ในย่านลาตรีนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์โควิดและคำสั่งปิดจาก รัฐบาลโดยไร้การเยียวยานะครับ ท่านประธานครับแต่น่าเสียดายเหลือเกินสิ่งที่ผมจะพูด เนี่ยอาจจะไม่ทันการสำหรับพี่น้องของผมในหลายคนที่ธุรกิจของเขาได้ปิดตัวลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านไทยโชว์ ย่านสะพานควาย The Exile Bar และจอยลักขับถนนข้าวสาร ศาลาไทยพระรามสาม บอททอมล็อกเก็ตคาเบียบาร์พญาไทร้านสมหวังโคราชร้านท่าศาลาลพบุรี ร้านบ้านหอมกลิ่นดินสุโขทัย หรือว่าจะเป็นร้านดังอย่างไอเบอรี่เชียงใหม่ที่ออกข่าวดัง ส่วนร้านที่ต่อสู้อยู่นะครับผมก็ให้กำลังใจและผมหวังว่าวันนี้ผมมาพูดในสภาแล้วรัฐบาลจะมีมาตรการในการชดเชย ที่ปิดร้านเขาและเขาได้ทำตามกฎทุกอย่างตามที่รัฐบาลบอกด้วยนะครับ ท่านประธานครับ ตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมถึง 31 มีนาคม 63 29 ธันวาคม 63 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 64 6 เมษายน 64 ถึงตอนนี้ยังไม่มีกำหนด 3 ครั้งแล้วครับที่พวกเราถูกสั่งปิด รวมระยะเวลากว่า 221 วันในห้วงโควิดมา เป็น3 ครั้งแล้วครับที่ พวกเราโดนสั่งปิดก่อนและเปิดทีหลังอย่างไม่มีการชดเชยเป็น3 ครั้งแล้วครับที่พวกเราได้กลายเป็นผู้ร้ายของสังคมทั้งที่พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิด เป็น3 ครั้งแล้วครับที่รัฐบาลบอกให้เราเสียสละแต่ไม่เคยสนใจแม้แต่เสียงของพวกเราเป็น3 ครั้งแล้วครับที่พวกเราโดนบังคับให้ตกงานและขาดรายได้ เป็น3ครั้งแล้วครับที่เราพยายามทำอย่างอื่นเพื่อให้ชีวิตเรายังเดินต่อไปได้และเป็น3ครั้งแล้วครับที่พวกเราพยายามเข้าใจ เสียสละตามที่รัฐบาลบอกแต่ไม่มีแต่ครั้งเดียวเลยครับที่รัฐบาลจะมาสนใจหรือเข้าใจพวกเราบ้างเลย มีแต่คำพูดสวยหรูครับบอกให้ว่าต้องปรับตัวสิ ผมถามจริงครับท่านประธานปรับตัวยังไงครับ ปรับตัวยังไงแล้ว พอจะปรับตัวแล้วยังไงครับ บอกให้ไปขายออนไลน์สิ ร้านเซฟเอาโซครับร้านค้าเบียร์ย่านคลองสานครับเตรียมตัวจะขายเบียร์ออนไลน์ครับสุดท้าย ก่อนวันที่จะสั่งปิดไม่นานก็ออกกฎมาครับห้ามขายแอลกอฮอล์ออนไลน์สุดท้ายครับพยายามปรับตัวเพื่อความอยู่รอดไปขายผัดกะเพราเหมือนกับร้าน Teen of Thailand ครับร้านค็อกเทลบาร์ที่ได้รางวัลระดับเอเชีย สุดท้ายต้องมาหันมาขายขนมจีบ บอกให้ดนตรี ไปปรับตัวครับปรับตัวทำอะไรครับให้ไปเล่นออนไลน์ลง YouTube สิหาเงินใน YouTube ตั้งช่อง Channel ของตัวเองท่านประธานทราบไหมครับว่ากว่าจะได้แต่ละบาทหนึ่งแต่ละ Subscriber แต่ละวิวเนี่ยกว่าจะได้แต่ละบาทหนึ่งมันยากแค่ไหน บอกให้ร้านอาหารไปทำ Delivery สิ โอ้โหร้านอย่างร้านโบราณเป็นภัตตาคาร fine dining ระดับมิชลินสตาร์ผมถามจริงๆครับจะไป Delivery ยังไง ร้านอย่างร้านโกดังชาบูวุฒากาศหรือร้านเฝอหม้อไฟวงเวียนใหญ่ในเขตผมเอง ก็ยังพยายามปรับตัวนะครับในการที่จะส่ง Delivery แต่ถามจริงๆครับไอ้พวกแอปต่างๆที่เป็นแอป Delivery ท่านประธานทราบไหมครับว่า หักประมาณ 35-40% เป็นค่าคอมมิชชั่นเป็นค่า GP เป็นค่าการตลาดต่างๆมิหนำซ้ำครับบางรายเนี่ย ยังจ่ายเงินให้กับผู้ประกอบการช้าอีกด้วยซึ่งโดยธรรมชาติแล้วรายเล็กรายน้อยอย่างนี้วัตถุดิบเขาซื้อวันต่อวัน วัตถุดิบเหล่านี้เงินมันก็ไหลไปที่ตลาดรากหญ้าไปเรื่อยๆอย่างนี้จะอยู่กันได้ยังไงครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า รัฐบาลเนี่ย ผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยและชนชั้นนำไทยครับเลิกพูดได้แล้วว่าเราต้องปรับตัว มันน่าสะอิดสะเอียนครับ อย่างร้านซูชิที่เชียงใหม่ครับเขาปรับตัวให้คนนั่งกินในรถ ก็ไปจับเขาอีกสรุปแล้วรัฐบาลอยากให้เขาปรับตัวจริงๆเหรอครับ เห็นประชาชนจนลำบากแล้วมันสะใจเหรอครับ หรืออยากให้ประชาชนจนเข้าไว้เวลาโยนเศษเงินให้จะได้มาทวงบุญคุณกันตอนเลือกตั้งหรือนี่คือเป้าหมายจริงๆของพรกเงินกู้นี้กันแน่ครับ ร้านผับบาร์ ร้านสปาเนี่ยหนักมากครับถูกปิด ก่อนเปิดทีหลังถึงทุกวันนี้ครับยังถูกปิดอยู่เลยผมไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย ติดความเป็นทหารมากครับแบบขังลืมทุกคนไปเลยผมไม่แน่ใจนะครับว่ารัฐบาลลืมไปแล้วหรือเปล่าครับว่าผับบาร์และร้านนวดสปาพวกนี้เนี่ย ยังไม่ได้เปิดนะครับ ท่านประธานครับ การบริหารวัคซีนเนี่ยหลังที่หลายท่านพูดไปก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นและยังไม่แก้ไข ถ้าเราฉีดวัคซีนเราฟังเรื่องวัคซีนจากอย่างคุณธนาธรพูดเนี่ยเราก็รอดไปแล้วครับ ข้อมูลที่ผมไปหามานะครับจากสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งพกรและบริษัทวงในมีเดียนะครับเขาก็สำรวจมาครับว่าในปี 60 เนี่ยทำสำมะโน ผู้ประกอบการมานะครับที่ทำทุก 5 ปีเขาบอกว่า 2,493,000 แห่งนะครับเป็นผู้ประกอบการโดยมี 325,000 แห่งเป็นธุรกิจอาหาร และ เครื่องดื่มเป็น 18 GDP ของประเทศไทยตอนนี้ครับท่านปิดจนเหลือประมาณ 400,000 ล้านแล้วครับจาก 3 ล้านล้านจะเหลืออะไรครับประเทศนี้ การปิดตัวลงของธุรกิจขนาดเล็กเหล่านี้เป็นเหมือนการกลบฝังความฝัน และความหวังของประเทศไทยนะครับในการจะฟื้นเศรษฐกิจเพราะว่าการจ้างงาน สำหรับคนไทยแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในการที่เราจะทำให้ธุรกิจเรากลับมาเป็นปกติ ผมไปสำรวจเสียงจาก ผู้ประกอบการรายย่อยมาครับกว่า 80% นะครับ ทั้งเป็นผู้ ประกอบการและลูกจ้างเนี่ยเขาบอกขอพักชำระหนี้หน่อยอย่างน้อยรัฐบาล จ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟให้ธุรกิจนี้เราได้อยู่ได้ใช่ไหมครับรัฐบอกให้เราหยุดหาเงินครับแต่ไม่บอกให้เราหยุดจ่ายหนี้แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายครับ รายได้ไม่มีแต่หนี้ไม่เคยหยุดพัก แล้วหลังจากนี้เครดิตของพวกเราจะเป็นยังไง ที่ผ่านมารัฐบาลมีแต่มาตรการที่กระตุ้นการบริโภคแต่ไม่ใช่มารักษาการจ้างงานเลยผมยกตัวอย่างกลับกันครับในต่างประเทศอย่างโจไบเดนนะครับออกโครงการมานะครับเรียกว่ากองทุนฟื้นฟูร้านอาหารนะครับ Restaurant Revitalization Fund ซึ่งก็ให้ผู้ประกอบการตามเกณฑ์นะครับ 1,000 เหรียญถึง 5 ล้านเหรียญ 5 ล้านเหรียญนะครับฟังไม่ผิด 150 ล้านบาท โดยให้กับคนที่เสียเปรียบก่อนนะครับไม่ใช่ให้แต่รายใหญ่ ซึ่งผมก็มองนะครับว่าโอ้โหประเทศอเมริกานี่ดีจังเลยเปลี่ยนจากลุงทรัมป์เป็นลุงไบเดนประเทศดีขึ้นทันทีเลยผมก็สงสัยกันครับว่าถึงเวลาแล้วกันครับว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนจากลุงตู่เป็นคนอื่นได้หรือยัง ท่านประธานครับ ผมเองก็อยากเห็นนะครับว่ารัฐบาลนี้เนี่ยหลังจากกู้มาหลายรอบอยากเห็นว่ารัฐบาลนี้เนี่ย ในใจเขาแล้วเนี่ยมีคน ประเภทที่หาข้าวกินเช้าอยู่ในใจเขาหรือไม่ ทำไมคนอย่างพวกเราที่เรามีความฝันเราเปิดร้านอย่างสุจริต เราก็ต้องการมีอาชีพที่สุจริตแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวเราได้ แต่เรากลับเป็นผู้ร้ายเสมอถูกปิดก่อนเปิดทีหลัง แล้วก็ไม่ได้รับการเยียวยาใดๆเลย ผมว่ารัฐที่ดีนะครับควรจะเน้นในการที่ ให้ผู้ประกอบการรายเล็กนี้อยู่ต่อไปได้ สุดท้ายนี้นะครับอย่างน้อยผมหวังว่า ถ้ารัฐบาลนี้ไม่สามารถเยียวยาชดเชยผู้ประกอบการเหล่านี้ได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยนะครับคืนโต๊ะคืนเก้าอี้คืนร้านเขาคืนชีวิต ของพวกเขาคืนเถอะครับขอบคุณมากครับ